เข้า
โอ้ยขนาดหลับยังเป็นพรีเซนเตอร์ได้เลยอ่ะ
มันหนักกว่ากูอีกค่ะ
ใครอยากเห็นหน้าพี่ชาลอตขึ้นขวด
คุณเป็นคนในหรือเปล่า
แล้วไม่ใช่อะไรนะทุกคนขวดนี้คือเขาส่งทั่วประเทศไทยนะ
มันเป็นคนใน
คือหนู
คือตีตลาดทุกตลาดเลยนะทุกคน
เชียร์
ต่างประเทศด้วยค่ะ
บอกเลย ต่างประเทศมี
ใช่
ใช่
ตัวแทนต่างประเทศ
มีกัมพูชาอีกหลายๆประเทศเลย
เธอ มีคนบอกว่า เดี๋ยวทำให้ยอดอะแต่เอาหน้าชนกับแพ้แบบนึง เขาบอก
ให้หน้าชนกับแพะ
อ่า
แล้วทำหน้าให้เหมือนแพ้ที่สุดค่ะ
ก็เขาบอกว่าเอ้ยมองไปมาหน้าเหมือนกันเลย
ขอแม่ขอแม่
เหมือนมากเลยมีตรงนี้เดี๋ยวนะ
แม่รอบหน้าต้องให้ใส่ที่คาดผม
ได้เดี๋ยวอยู่กับแพ้เลยรอบหน้า รอบหน้า เออเหมือนจริงเหมือน ในฐานะพรีเซนเตอร์
ปอน
ปอ ถ่ายสิถ่ายเนี่ยเหมือนเป๊ะเลยเนี่ยจมูกโด่งเลย
ต้องมีเขา
เป๊ะเลยเห็นปะ
ตาต้องแบวๆด้วยครับพี่สาวแบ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 วอ่า อ่า
มันเหล่นะมันตามองตาขวางนะทำดีๆขายของอยู่อย่ามองตาขวางไม่โอเค
ทะเลาะ
เริ่มเหมือนแล้วโอเคขอบคุณ
ทะเลาะกับแพ้แล้วค่ะล่าสุด
อุ้ยลุ้นมากเลยปวดฉี่มากลุ้นมาก
แม่ ไปแล้วเหรอ
คุณแบตหมดเลย
ห้องส้วมเต็ม
เร็วทุกคนมันจะถึงแล้วเนี่ย เครียดว่ะ
ขออีกขออีก
แต่รอบหน้า
ขออีกได้ไหมอ่ะ เราอะไร อีก
จะล้างหน้าก็ไม่ได้ล้าง วาสนาคืนนี้ไม่ล้างแล้วทั้งนั้นอะ
ไม่ส่งอะไรอยู่
คืนนี้นอนสภาพนี้แหละพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
เราก็อั้นฉี่
คนละออเดอร์ของ
อะไรนะคะคุณวาว
อ๋อบัญชีคุณไม่พอค่ะ
<laughs> แรงมาก
กดแป๊บได้เลยกดแป๊บได้เลยอ่ะไม่รีบไม่รีบไม่รีบแต่รีบนิดนึงก็ดีน้องขาดอีกเท่าไหร่ 20,000
20,000 20,000
3 4ขาด 20,000 20,000นี่คือจบเลยมีคนแบบตุ้มคือ
20,000 สอง
ได้แล้วสัญญามาเลย
ประมาณ200ขวดไหม20,000กี่ขวด
อ่ะถ้าหนูลบระหว่างลบหน้าไปแล้วมันจะถึงไหม
ถึง
มันกูลบเลย
อ่า
แน่นอน
อยากลบมานานแล้ว
<laughs>
พิมพ์กดตะกร้ามานะ
อ่า พี่ชาลอตลบหน้าแล้วนะคะ
ใช้จริงเลยนะ
เอาค่ะ
เดี๋ยวให้ดูว่าหน้าที่แต่งหน้าเนี่ยไอ้เจ้าหนึ่งขวดเนี่ยมันใช้ได้เยอะขนาดไหน
อ่า
ไม่กลัวอยู่แล้วแต่ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะพี่นะ เริ่มจากตาก่อนนะคะเดี๋ยวทำครึ่งหน้าให้ดู ลูดออกเบาๆเด้อสาว อ้าวมีขน้ตาปลอมด้วยนี่หว่า
โอ
ลืมขนตาปลอม มันเป็น cleansing นะคะเป็น cleansing แล้วก็สามารถมาร์กหน้าได้ 10-15 นาทีนะคะแล้วก็มีบำรุงในตัวด้วยนะคะทุกคน เอาตรงผิวหน้าหนูก็ไม่ได้100%นะแต่มันก็ดีขึ้นนะเพราะผิวมันแข็งแรงขึ้นนะคะ คนละออเดอร์มาเร็ว ไม่พูดอะไรแล้วตอนเนี้ยลบหน้าก่อนแล้วค่อยลง
เดี๋ยวอาบน้ำนอนได้เลยลูก
สบู่ก็เข้าแล้ว
คือพี่ชาลอตใช้แผ่นเดียวคุ้มมาก
จริง
ก็คือแผ่นเนี้ยใหญ่มากแล้วก็เติมได้ด้วยนะถ้ารู้สึกว่ามันจะแห้ง
โอ้สำลีดำปีเลย
ใช่
หนูไม่ได้แต่งหน้าแรงเลยนะคุณพี่ ก็คือมันเป็นน้ำนะคะทุกคนค่ะเช็ดได้เลย เธอมีกระจกป่ะพี่ปอ
ผ่อนได้ไหมคะแรงแรงยิ่งกว่าที่สุด
แรง
เธอมีกระจกป่ะ มีกระจกเครื่องสำอางไหมหนูขอดูหน้าตัวเองหน่อยได้ไหม คิ้วนี่ขยี้ได้เพราะมันหนาเกินไม่ชอบอยากให้ขนมันหลุด อิรูส
โอ้ my god โอ้
แล้วคิดดูนะว่าถ้าไม่ล้างหน้าจะเป็นยังไง แผ่นหนึ่งคือใช้ได้เกือบทั้งหน้าแล้วตอนเนี้ย อันนี้ครึ่งหน้า
ไม่บอก
เราล้างแค่ครึ่งหน้าไงยอดยังไม่ครบ
โทษนะฉันต้องกลับบ้านสภาพนี้นะ
ยอดเดี๋ยวก็เต็มได้เลยถ้ายอด
เย้ขอบคุณค่ะ ตายแล้วแม่
มันเป็นไงมันเป็นไง
ใช้แล้วยังสวยอยู่เลย
เป็นไงบ้างฟิล เดี๋ยว ชาเขียว
ชาเขียวอันนี้ชาลอต
ขนตาปลอมก็หลุดออกมาไม่ต้องแปลกใจนะ
อุ้ยขนตาปลอมหลุดเลยอ่ะ
ขนาดที่เป็นกาวอ่ะทุกคนมันยังหลุดเลย เมื่อกี้หนึ่งแผ่น
อันนี้เช็ดหน้าแล้วหรอทำไมเหมือนเดิมเลยอ่ะ
อุ้ย
ด้อมชื่ออะไรขอเข้าด้วยดิ
อุ้ย
ดอมนมแปะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสร้างด้อมใหม่ดิ
ตั้งชื่อด้อมใหม่นะ
ด้อมนมแพ้
เฮ้ยตั้ง
เออด้อมนมแพ้เลยนะ
ด้อมแม่นมดิด้อมแม่นมดิ
เอ้ยดอมแม่นมสำหรับใครที่เป็นตัวแทนจากด้อมเรา
เออ ใช่ด้อมแม่นมเลยนี่
มันมีที่ไหนอีกวะเนี่ยมันไม่มีใครมาล้างหน้าโชว์แล้วนะ นี่ครึ่งหน้าไปแล้วนะ
สวยอ่ะยังสวยเลย
ล้างหน้าโชว์เลยว่าแฟนคลับคนรู้ว่ากี่กล้องจับเธอตอนเธอล้างหน้าเนี่ย
หน้าเงามาก
ใส่ฟิลเตอร์ด้วยล่ะ
กี่ก้อน
ไม่ต้องใส่นะสวย
อีหน้าที่มันมีรองพื้นอะอองตรงปะ
ทำไมมันไม่เห็นเหมือนมีอะไรเลยวะ
ไม่เคยเห็นชัดขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
ตอนนี้พี่ชาลอตบอกว่า ไม่เคยล้างที่ไหนมาก่อนแต่ปัง800กล้องตอนนี้นะครับ
ไลฟ์ตั้งนานไม่ถ่ายตอนนี้โอ
แต่สวย้นะทำไมเช็ดแล้วสวยมากอะ
ล้างตั้งนานไม่ยอมถ่ายกันนะครับ
ครบแล้วไม่ใช่หรือสักครู่นะ
งงมากเนาะ
ชัดมาก
เฮ้ยยังไม่เอ็นไลฟ์นึงตามันมองไม่เห็น วิธีการไอ้นี่ก็คือแค่โปะไว้แต่อย่าขยี้ให้รูดออกช้าๆข้างๆยิ่งขยี้ตามันจะเหี่ยวนี่
ถูกต้องเป็นคนฉลาด
โอ
เฮ้ย
้
อันนี้ของจริงหูจริงใช่ไหม
แต่งมาก
จูจริงจริงจริง
หูจริงหูจริง
จริงครับ นะมีความน่าเชื่อถือ
อุ้ย
เอาให้ครบทุกสอุ้ยสก
เลิศ เอา
ปรกมากอะ เราคิดดูต้องแต่งอย่างนี้ทุกวันนะคิดดูสิวไม่ขึ้นได้ยังไงล่ะไม่ขึ้นอะแปลกแล้ว
หืม
อืม
ใครตีกันปะคะ
เอโคเอโคนิดนึง
เอโค
สำลีนุ่มไหมครับพี่ชาลอตครับ
นุ่มมากค่ะ
อ่า
ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของฟาร์มแพะเลยค่ะ
<laughs>
ขอฟังเสียงแพ้หน่อยค่ะ
อ่า
แรงมาก
ทำเหมือนด้วยอ่ะ
แล้วเหมือนมากเลยเนาะ
เหมือนมากอืม
โอ้ยขึ้นมา 6,000 บาท
ทำทำไมใช่ไหม
หน้าก็ล้างให้ดูละ อุ๊ยยังมีอยู่นะ อย่าชะล่าใจไปนะพวกมาสคาร่า
อย่าชะล่าใจ อย่าชะล่าใจ
พวกมาสคาร่าอย่าชะล่าใจไปนะกันน้ำอ่ะยังออกเลย
อืม
แสบตาไหมคะพี่ชาลอต
ไม่เลยค่ะ
อ่า
มันอ่อนโยนมากเข้าตาก็ไม่แสบแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปล้างในตานะทุกคน ล้างแค่หน้าแต่หมายถึงว่าถ้าแบบ
หนูเป็นความสว่าง
เออเดี๋ยวด้
เฉียดเข้าไปในตาอย่างเงี้ยมันก็ไม่อันตราย
พี่ภูมิใจในตัวหนูมาก
อมพี่ชาลอตซื้อไปว่ากรอกตาเลยทีนี้
พวกเธอคิดถูกแล้วที่เป็นด้อมชาลอต
จะได้ตาสว่าง
<laughs> ด้อมพี่ชาลอตคือซื้อไปกรอกตาเลยเพราะพี่ชาลอตว่าไม่แสบตา เออ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ปิดปี
แต่ว่ายังไม่พอ
อ่า
หลายคนจะคิดว่าเอ้ยเสร็จแล้วแต่ว่ายังต้องให้เช็ดให้แบบว่าสำลีมันขาวใสนะคะทุกคนเพื่อที่ว่ามันคือสิ่งที่มันอุดตันข้างในเนาะเราไม่รู้หรอกว่ามีอะไรบ้างที่มันแบบไม่สะอาดบนใบหน้าเรานะคะซึ่งตัวนี้เขามีไมเซล่าที่แบบดูดพวกแบบสิ่งสกปรกออกมานะคะแล้วก็เป็นนมแพะที่แบบว่าทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนแล้วก็แข็งแรงนั่นเอง
ใช่ อ่า
ใช่ พี่ชาลอตลองใช้บาร์ไหมคะ
ต้องใช้ทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย เป็นพรีเซนเตอร์ก่อน
<laughs> กดดันใครเอ่ย
แล้วเดี๋ยวก่อนนะคะคนนั้นเขายิ้มอะไรอ่ะ
ยืนเชียร์อยู่
เออ
ร่างสัญญา
ขอไม่ลบลิปได้ไหมอ่ะเดี๋ยวหน้ามันโลนอ่ะ
หนึ่งร่างสัญญาสองสร้างด้อม
อ่า
นม
ด้อมแม่นม
ดมแม่นม
อืม
ตอนนี้ตระกูลนมแพ้มีหลายอย่าง
ดม แม่นม
มียาสีฟัน
พรุ่งนี้เราขึ้นไอ้นี่กันเลยมะ
มียาสีฟันด้วยนะพี่ชา
ติดแล้วค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เหลืออันนี้ค่ะคลีนซิ่ง
เหลือ cleansing ยังไม่ติดฮะ
อืม
อุ๊ยจริงเหรออะอะไรติดนะคะเมื่อกี้
ใช่
อ๋อยาสีฟันค่ะ
ยาสีฟัน
อ๋อยาสีฟันนะ
เหลือ cleansing eye cream ขนตาปลอม
กันแดดล่ะ
กันแดดยังไม่ติด
กันติดไออ๋อ อ๋อ
เอาคุยกันก่อน
โอเค
อันนั้นกันแดดตัวติด
คุยกันก่อน
อ๋อกัน
กันแดดหน้าไม่ติด
แดดตัวติดฮะกันแดดหน้ายังไม่ติด
เอาแล้ว
eye cream ยังไม่ติด
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่
กาวติดขนตายังไม่
ว่าสะอาดแล้ว
คนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
ติด
มีกระดาษแอบอยู่ข้างหลังครับแม่คือแอบเขาประกาศมาเลย
อกหักมาเยอะวันนี้รู้สึกแบบเหมือน
อืม
happy
สมหวัง
อ่า
โอ้ยอยู่กับหนู happy มากกว่านี้อีกค่ะต้องอยู่กันนานๆใช่
จริงปะเนี่ย นั้นไปอยู่กันเลยดีกว่าไป
นี่
สัญญา
อยู่เซ็นสัญญาเลยลูก
สัญญามาเซ็นดิ
ส่งไฟล์ PDF มา
ทำไมคนนี้
ชอบ
อยู่ด้วยแล้วเขาเริ่มแรงล่ะ
เดี๋ยวนี้มันอินเทอร์เน็ตไง
เฮ้ยเธอ
PDF ได้
คืออะไร
เราเพิ่งเริ่มไลฟ์นี่ยังเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น
แล้ว
อันนี้
อีกนานอยู่อีกนาน
อ๋อตอนนี้คุณชาลอตเพิ่งไลฟ์ไป5 นาที
อ่า
ใช่
ว้ายเก่งมาก5 นาที200,000 กว่าบาท ทุกคนอีกนิดเดียวอีกหมื่นอีก15,000 อีก 15,000ครบแล้วเนี่ย
จิ๊บจิ๊บ
โอ้อีก15,000เองนะครับ
มามีอยู่ไหนกันหมด ให้เขาแกล้งเล็กได้ยังไง โอ้โหนี่ก็คือว่าจะสะอาดแล้วนะยังไม่มีในซอกในหลืบอีกเหรอ
เป็นคนล้างหน้าสะอาดมากนะ
เออทุกซอก
ไม่แล้วคืออยากให้เห็นหน้าคนดูยืนอย่างเงี้ย
ลุ้นไปกับเขาว่าเออเมื่อไหร่ยังไง
เอามาเอาเขามาจากไหน
มันก็มีสิวนอนดึกสิวอะไรอย่างนี้ไงแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงมาก
วางหนูเอาเพชรมาจากไหนอะ
อันนี้คือไม่ถ่ายรูปแล้วใช่ไหมคะ
คือจริงตาย
ห้ามถ่ายเหรอครับไม่ถ่ายเลย
ไม่ถ่ายรูปแล้วใช่ไหมกับตัวแทนลืมไปเลย
ไม่เป็นไรใช้ไอ้นี่ไงไอ้เหมยตู
อ๋อถ่าย มีเหมยตูมีเหมยตู้ได้
โอเค
โอเคแล้วครับ
เฟซแอปเท่านั้นค่ะ ก็ยังไม่เสร็จ
ควบคุมพิเศษเลยหนูต้องควบคุมแอปพิเศษลูก
ได้
ไม่ใส่แอปก็สวยค่ะ
อ่า
หน้าเหมือนเด็กแพะเพิ่งคลอดปะ
ทำไมดูเป็นแบบทำไมดูเหมือนแบบเหมือนเจ้าของแบรนด์เลยอะ
นี่
งงปะ
ยกแบรนด์เลยเหรอ
ยกแบรนด์
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ฮัลโหล
หนูว่าพรีเซนเตอร์ดีกว่าค่ะถ้ายกแบรนด์หนูว่าน่าจะ
นี่วันๆจะโทรแล้วนะ ไม่รู้จะโทรหาใครแล้วเนี่ย
ไม่รอด
โทรหานี่เดทอสอ
ฮัลโหล ไม่รู้คุยกับใคร
ตอนแรกก็เป็นแม่แพะนะตอนนี้เป็นลูกแพะแล้วอารมณ์เหมือนลูกแพะเพิ่งคลอด
มา
อุ้ยใช้แล้วหน้าเด็กเลยอ่ะ
เลยพอล้างหน้า
ใช้แล้วแบบ
นี่ อ่า
นี่คือเอฟเฟกต์หลังใช้ต้องทำด้วยทำเสียงด้วยจะได้รู้ว่าอ๋อมันคือแพะจริงๆนี่ยังไม่หมดเลยอะ ไม่ใช่ไม่สะอาดนะทุกคนแต่เราเช็ดทุกซอกจริงๆและนี่ต้องทำอย่างเงี้ยทุกวันเวลาไปทำงานกว่าจะได้นอน แต่ต้องทาบำรุงแต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้คือไม่ต้องทาบำรุงแล้วแต่ทาหน่อย
นอนน้อยไม่ใช่งานเยอะล้างหน้าอยู่
ทาค่ะทาติดติด ติดติดติดทาค่ะทา
คลีนหน้าอยู่
กินได้
โอ้โหล้างสะอาดจริงๆแหละ
อ่า อีกนิดนึงคืออาบน้ำแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เหลืออีกหมื่นกว่าบาท
นี่คอนะ อันนี้คอนะที่หลายคนชอบมองข้ามนะ
โอ้โห
นี่คอนะทุกคนที่หลายคนแบบล้างแค่หน้าก็พอแต่ไม่ใช่นะมันต้องล้างคอด้วยนะเคยเห็นปะ คอแบบมีขี้ไคลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช้ให้หมดเด้อ
พี่ชลอต
บ้านคู่บอกรอแป๊บโอเคโอเค
โอเค
มา250,000มาทีดิ
คือพี่ชลอตเหมือนกลับไปกะนอนจริงๆเลยอย่างเงี้ยตอนแรกนึกว่าพูดเล่น
พูดจริงค่ะ
พูดจริงพูดจริงค่ะพูดจริง รอบ้านคู่แป๊บนึงได้เร็วๆเร็วๆเร็วๆหมดเวลาแล้วนะไม่งั้นลูกค้าจ่ายเพิ่มไม่รู้ด้วยนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ด้วย
ใช่ใส่เพิ่มด้วยจริงๆ
เมื่อกี้เรายังเป็นมิตรกันอยู่เลยนะ
เอาหน้าพี่บอลพรีเซนเตอร์เข้า อีกเท่าไหร่
อีกเท่าไหร่
แม่โทรหาใครอ่ะ
อีก10,000 เดียว
โทรเก่งมากเลย
อีก10,000 เดียว
เราเปิดกล้องอยู่
เราแอบเห็นแล้ว แม่โทรหา แม่พูดอะไร
ใช้ไปปุ๊บหน้าไม่แสบนะคะไม่แพ้ และหน้าไม่แห้งด้วยให้ความชุ่มชื้นดีมาก
ที่ทำได้
เป็นตุ๊กตาผมบอกเลยสิวครอบขึ้นด้วยตรง
เป็นอู้อย่างเดียวตอนนี้ไม่มีทำอะไรแบบหมด เออ ไม่รู้ทำอะไรไงก็แบตหมด
สะอาดแล้วแหละ
แล้วที่อาอาอย่างเดียวมีแต่อาอย่างเดียว
สะอาดแล้วแหละพี่
ใช่
เออ
ว่านะ
แล้วลูกพร้อมนอนได้แล้ว
อู้ไม่มีใครอู้เลย
อยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
อาหมา พี่ชาลอต
ร้องเพลงรอไง
อ่า
ไม่มีสิ่งไหนต้านอยู่หรอกความรักแม้ใจติดแน่นหนา
จ้างเถอะจริง
เท่าไรก็หายไป
meeting แบนเมื่อไหร่
เป็นไปได้ไหม
จ้างได้
ให้
เดี๋ยวเช็คคิวเลย
เป็นปาฏิหาริย์
โอ้โหขายเก่ง
เธอ
เรานี่ก็แหม
เปิดใจให้ฉัน และมันเกิดขึ้นจริง
ขอแค่บอกนะ
จริงที่ฉันรักเธอ
ขอแค่บอกนะครับเดี๋ยว
ขอให้เบื้องหลังลงด้วยนะ
โอ้โหตารางแน่นปัก
ครบยัง อีกเท่าไหร่นะ
ใช่อีก5 นาทีครับ
อีก 8,005 นาทีพี่ปอบอก สะอาดแล้ว หน้าสดของข้าพเจ้า หน้าสดข้าพเจ้า ที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรอีกแล้วสิวสิวสิวถ้าคนบอกว่าอุ๊ยทำไมหน้าเป็นสิวหน้าเป็นสิวไม่เป็นอะแปลก
แต่งหน้าแบบนี้ทุกวัน
แต่งหน้าทุกวัน โดนสเปรย์โดนอะไรนู่นนี่นั่นหน้าไม่มีสิวคือ retouch ค่ะ ที่เห็นลงรูปคือ FaceApp เนาะแต่งหน่อยนะ แต่งหน่อยแต่งรูปหน่อย บ้านคู่กำลังไปเลยได้ไหม แล้วดูกระสิ แต่นี่ไม่ซีเรียสนะเพราะว่า เป็นลูกครึ่ง บ้านคู่จะเอฟเพิ่ม นี่สะอาดแล้ว เช็ดจนสะอาด ต้องเช็ดให้เป็นแบบนี้นะ แล้วดูว่า cleansing เนี่ยเวลาแต่งหน้าเนี่ย แค่นี้มันก็จะหมดแล้วเพราะว่าอะไรเราใช้เยอะด้วยความที่เราใช้เยอะเราอยากให้ผิวหน้าสะอาดพอถึงบอกไงว่าขวดเดียวมันไม่พอต้องเป็นนี่ดู look at this ดูนะ ถึงบอกว่าขวดเดียวไม่พอนะเพราะว่านี่เดี๋ยวให้ดูแผ่นแรกกับแผ่นสุดท้าย อีจะอ้วกอ่ะ สิ่งนี้มันอยู่บนใบหน้าของข้าพเจ้าได้ยังไง
มีคน F ค่ะ
เอ๊ะวันนี้เหรอคะ กลัวนะเอาไปทำอะไร นี่ดูสิ
แผ่นละกี่บาทคะ
โอ
ใส่กรอบใส่กรอบเลย
้ เธอไปแต่งหน้าเธอก็ล้างอะเชื่อฉันใช้อันนี้ล้างนะคะ อีก1 นาทีพี่ปอยอย่ากดดันไปอยู่ตรงนู้นก่อน เร็วๆทันยังอ่ะบ้านคู่ทันยังอ่ะ โอ๊ย เครียดว่ะ
อีกเท่าไหร่ครับ
อีก 5,000
อีก5,000
บ้านคู่ทำอะไรอยู่ ให้ร้องเพลงอีกแล้ว ร้องทั้งค่ายแล้วเนี่ย
จะโดนอยู่แล้วเนี่ย
บ้านคู่กดเร็วๆ เฮ้ย ทำงานช้านะทำงานช้านะหัวตีนะ ร้องเพลงให้ร้องเพลงอะไรเร็วๆร้องเพลงอะไร ร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
ฮะ
นั่งลุ้นอยู่ว่าจะถึงไหม นั่งลุ้น
โอ้แพ้แพ้แพ้โอ้ย
เห็นไหมน้องยัง
น้องไม่โอเคแล้วนะ ไม่ได้วีนจริงค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวจะวีนคุณพี่จริงเนี่ยเดี๋ยวเถอะหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ อะไรทุกคน คุณพี่คือใครคะคุณพี่
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
บล็อกดีกว่าหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว 400 บาทค่ะ
คุณพี่อยู่จัง
มาอยู่ใกล้แม่ลูกเราจะได้เจอกันบ่อยๆ
อุ๊ย
นะลูกนะ
เราอะมองพี่ตลอดเลยนะ
อะไรนะ
เราอะ
ไฟ PDF ส่งมาแล้ว
โอ้ยสุดยอดเก่งอ่ะเก่ง
เขาขายเก่งนะคนนี้
254,400 บ้านคู่รอบหน้าเจอกันเดี๋ยวเรามีของ
แม็ก
รอบหน้าเจอ
อ่
ให้
แน่นอน
า
อุ้ยนี่คือหน้าสด
พรีเซนเตอร์
ดุม
อันนี้พี่ภู
โทษนะโทษนะ
บ้านคู่
อ่า
เพราะคนซื้อกองที่ตังค์ไม่มี
ใครซื้อไป100 ขวด10 ขวดเจอรอบหน้าเจอเดี๋ยวจะให้กอดทีหนึ่งนะจ๊ะบ้านเก่งมากเก่งมากทุกคนดันยอดไปได้ดีมาก
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
และไม่เคยไลฟ์ตัวเองหน้าสดแบบนี้มาก่อนปกติจะใส่ฟิลเตอร์
นี่คือครั้งแรก
อืมสุด
แล้วไม่ใช่ครั้ง
อันนี้ไม่มี
ยอด
สุดท้าย
ฟิลเตอร์ด้วยนะใต้ตาดำใต้ตาดำก็คือรู้เลย แล้วดูหน้าดิโอ้โห
ใสอ่ะ
อ่า
เงา
ใส่เป็นพันนี โอ้ยตายแล้ว โอ้โหขนาดหน้าใสอยู่คู่กันยังสวย
แม่นม เขากอดแพ้ช่ำแล้วนะ แม่นมพี่ชาลอตกอดแพ้โชว์แล้วยังอีก ยังอีก ยังอีกแม่
อีกนิดนึงหนูจะกินนมแพะแล้วแม่
คือชาลอตพี่ชาลอตกอดโทรแยะโทรแยะ
โทรหาใครธนาคารกู้งานกู้เงินหน่อยค่ะ
โทรกันเอง
ทุกคน250,000แตกแล้
สุดยอด
ว ขายไปทั้งหมด 865 ขวดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครที่ไม่ได้ซื้อไลฟ์นี้ก็สามารถซื้อกับตัวแทนได้นะคะ ตัวแทนเขาเยอะมาก แล้วก็ใครสนใจอยากเป็นตัวแทนก็ลองถามตัวแทนของตัวแทนอีกทีนึงนะคะ ว่าจะได้เป็นตัวแทนหรือเปล่านะ ไม่ได้เป็นกันง่าย ๆ เด้อ ต้องใช้จริงนะคะ ทุกคนค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่ได้ไปแล้วอย่าลืมมารีวิวด้วย เพราะนี่เป็นการแบบมาไลฟ์ครั้งแรกของแบรนด์นะคะ แล้วก็สินค้าตัวนี้ซึ่งเป็นสินค้าที่เราเห็นกันแบบยาวนานมากๆตั้งแต่สมัยประถมมัธยมก็คือเห็นกันมาเยอะมากนะคะ แล้วก็รีวิวแน่นรีวิวฉ่ำถ้าอยากรู้แต่ยังไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรเก็บตังค์ไว้ค่อยมาซื้อก็ได้นะคะ ให้เป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจเนาะแล้วก็ใครที่ซื้อแล้วชอบก็อย่าลืมกลับมาซื้อซ้ำนะคะ ไม่แน่จะได้เห็นหน้ากันบ่อยๆนะจ๊ะรักบ้านคู่รักบ้านคู่มากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะ ไม่ทิ้งกันไปไหนเลยสัญญาว่าเราอยู่เป็นความสุขให้บ้านคู่แล้วก็ทุกๆคนตลอดไปนะจ๊ะเรามาเขาเรียกว่าผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคนขอบคุณนะบ๊ายบายสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญบ้านคู่รักนะรักทุกคนเลยที่ซื้อ1ขวดก็รัก2ขวดก็รักรักหมดเลย ไม่ซื้อก็รักนะคะ
อ่า
นี่สัญญาว่าจะรักตลอดไปนะ
โอเค ข้อเข่าค่ะข้อเข่าข้อเข่า
บ๊ายบุยเจอกันนะเจอกันนะโอ้ยตายแล้วนะสดมาก
อ่า โอเค
ตายแล้วสดเกินฟิลเตอร์ก็ไม่มีไปแล้วนะไปจริงแล้วบ๊ายบุย